ท่ามกลางตลาดซื้อขายหน้าหนาวที่มันดูมันดูเงียบจังเลยอ่ะเพื่อนๆปีนี้นะแต่ว่ามีหนึ่งทีมครับสเปอร์ครับท็อตแนมฮอตสเปอร์มันก็ได้เป็นทีมแรกในพรีเมียร์ลีกนะครับที่เร่งเดินเครื่องปิดดีลเป็นทีมแรกๆในอังกฤษเลยนะครับโดยการกระชากตัวอดีตกองหน้าของเชลซีอย่างตีมอร์แวร์เนอร์มาจากแอร์เบไลซิกด้วยสัญญายืมตัวพร้อมออปชั่นซื้อขาดเพียงแค่สิบเจ็ดล้านยูโรเท่านั้นครับซึ่งต้องบอกนะครับว่านี่อาจจะเป็นการลงทุนที่เรียกได้ว่าแทบจะไม่มีความเสี่ยงเลยก็ว่าได้วันนี้ครับทำให้ขอบสนาม INSIDE ของเราเนี่ยจะมาวิเคราะห์กันหน่อยว่าความเป็นไปได้ของแวร์เนอร์ในการกลับมาพรีเมียร์ลีกอีกครั้งครั้งนี้มันจะปังหรือมันจะแป๊กลองมาติดตามไปพร้อมกันได้เลยครับ ต้องย้อนความกันหน่อยนะครับกลับไปสมัยที่แวร์เนอร์นั้นยังค้าแข้งอยู่แอร์เบไลซิกรอบแรกเนี่ยเรียกได้ว่านี่คือหนึ่งในเพชรเม็ดงามของทีมชาติเยอรมนีเลยก็ว่าได้โดยฟอร์มการเล่นที่โดดเด่นมีความเร็วและก็มีการจบสกอร์ผลิตสกอร์ที่ถือว่าโอเคเลยนะครับโดยเจ้าตัวเนี่ยผลิตสกอร์ไปสามสิบสี่ประตูจากการลงเล่นทั้งหมดสี่สิบห้านัดรวมทุกรายการในปี สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ ทำให้หลายคนครับคิดว่านี่แหละคือตัวแทนของมิโรสลาฟโคเซ่อย่างแน่นอนยิ่งไปกว่านั้นครับแวร์เนอร์เนี่ยยังถูกทีมยักษ์ใหญ่ทั่วยุโรปพากันจีบไปตามๆกันครับไม่ว่าจะเป็นแมนยูลิเวอร์พูลอาร์เซนอลบาเยิร์นมิวนิกแต่สรุปสุดท้ายแล้วครับแวร์เนอร์ก็เลือกย้ายมายังถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์ในปีถัดมาด้วยค่าตัว ห้าสิบสาม ล้านยูโรนั่นเองครับการย้ายเข้ามาของติมอร์แวร์เนอร์ครับเต็มไปด้วยความคาดหวังของแฟนๆเชลซีว่าพี่แกนี่แหละจะระเบิดตาข่ายให้สิ้นซากแต่เมื่อเวลาผ่านไปนัดแล้วนัดเล่าครับภาพที่ทุกคนหวังไว้กลับค่อยๆเลือนหายไปอย่างช้าๆด้วยผลงานการทำประตูที่ไม่เป็นดั่งหวังเอาเลยครับเพราะตลอดสองฤดูกาลกับเชลซีพี่แกเนี่ยทำไปได้เพียงแค่สิบประตูเท่านั้นตลอดการลงเล่นทั้งหมดห้าสิบหกนัดในพรีเมียร์ลีกซึ่งถ้าเทียบผลงานกับค่าตัวเนี่ยต้องบอกว่าต่างกันราวฟ้ากับเหวเลยผิดหวังอย่างมากสำหรับแฟนเชลซีรวมถึงตัวติมอร์แวร์เนอร์เองนะครับยิ่งไปกว่านั้นครับประตูที่แวร์เนอร์ทำได้เนี่ยมักจะเป็นลูกล้ำหน้าตลอดเลยด้วยสไตล์การเล่นที่ชอบใช้ความเร็วช่วงชิงจังหวะกับกองหลังทำให้เจ้าตัวครับตกเป็นเป้าของกองหลังในการเล่นกับดักล้ำหน้าอยู่บ่อยครั้งครับถ้านับเฉพาะในพรีเมียร์ลีกนะครับตลอดห้าสิบหกนัดนะแวร์เนอร์ถูกจับกับดักล้ำหน้าไปมากถึงสี่สิบแปดครั้งทำให้สุดท้ายแล้วครับแวร์เนอร์จึงเลือกกลับไปค้าแข้งกับทีมเก่าอย่างแอร์เบไลซิกพร้อมทั้งถูกตีตาว่านี่เป็นอีกหนึ่งแข้งที่ล้มเหลวสุดๆแห่งถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์ไปโดยปริยายเลยครับแต่เมื่อกลับมารอบนี้ครับฝันร้ายของแวร์เนอร์ก็ยังไม่จบพี่แกก็ถูกปัญหาการบาดเจ็บรุมเร้าทำให้ไม่สามารถลงสนามได้อย่างต่อเนื่องและจบลงด้วยการทำไปเพียงแค่เก้าประตูเท่านั้นเมื่อฤดูกาล สองพันยี่สิ สอง สองพันยี่สิบสาม เท่ากับว่าครับแวร์เนอร์ไม่สามารถทำประตูได้เกิน สิบ ประตูตลอด สาม ฤดูกาลหลังสุดเลยครับแถมฤดูกาลปัจจุบันครับแวร์เนอร์เนี่ยยังถูกจับไปเป็นกองหน้าตัวเลือกอันดับ สี่ เป็นรองทั้งโลอิสโอเพนดาที่เพิ่งย้ายเข้ามาสู่ทีมเมื่อไม่นานมานี้ครับไหนจะมีเบนจามินเซสโกและยุสซูฟโพเซนอีกทำให้เจ้าตัวต้องตัดสินใจเกี่ยวกับอนาคตของตัวเองอย่างเร่งด่วนเลยนะครับว่าจะต้องย้ายทีมในตลาดหน้าหนาวแล้วหรือไม่เพราะศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ ก็ขยับเข้ามาใกล้ทุกทีและยิ่งสถานการณ์ของตัวเองเป็นเช่นนี้แล้วครับคงเป็นเรื่องยากแน่ๆที่จะมีชื่อติดทีมชาติอีกครั้งแต่ทว่าก็มีข้อเสนอจากพระเจ้าที่ทำให้แวร์เนอร์ครับมิอาจปฏิเสธข้อเสนอนี้ได้จริงๆนั่นคือข้อเสนอยืมตัวจากท็อตแนมฮอตสเปอร์นั่นเองและนี่ถือว่าเป็นโชคชะตาที่ดีครับที่เจ้าตัวนั้นจะมีโอกาสได้กลับมาแก้มือที่พรีเมียร์ลีกอีกครั้งเป็นรอบที่สองยิ่งไปกว่านั้นครับการขาดหายไปของกัปตันทีมอย่างซนฮึงมินที่ไปรับใช้ทีมชาติเกาหลีในศึกเอเชียนคัพทำให้โอกาสการลงสนามในตำแหน่งศูนย์หน้าหรือแม้กระทั่งริมเส้นฝั่งซ้ายก็ถือว่าสดใสไม่น้อยเลยทีเดียวแล้วด้วยสไตล์การเล่นของสเปอร์ภายใต้การคุมทีมของบอสอังเก้นะครับที่มีสไตล์การเล่นเกมรุกดุดันรวดเร็วมันก็อาจจะยิ่งเข้าทางแวร์เนอร์ไปอีกหรือเปล่าและสิ่งที่น่าจับตามองมากที่สุดเลยก็คือบอสอังเก้เนี่ยจะมาปลุกปีศาจในตัวของแวร์เนอร์ให้ตื่นอีกครั้งได้หรือไม่เพราะอย่างที่เราเห็นกันครับไม่ว่าจะเป็นปาปซาบิซูมาที่ดูเหมือนจะหมดอนาคตกับทีมไปแล้วแต่อังเก้ก็ชุบชีวิตกับนักเตะเหล่านี้ให้เหมือนได้เกิดใหม่อีกครั้งดีไม่ดีครับแวร์เนอร์อาจจะเป็นหนึ่งในนั้นก็เป็นได้ใครจะรู้ว่านี้อาจเป็นหนึ่งดีลที่คุ้มค่าที่สุดของสเปอร์หรือในทางกลับกันครับก็อาจจะเป็นดีลที่ล้มเหลวเหมือนที่เชลซีต้องเผชิญกับกองหน้ารายนี้แต่เชื่อเหลือเกินครับว่าด้วยความมุ่งมั่นที่ต้องเผชิญกับเวทีพรีเมียร์ลีกอีกครั้งซึ่งเป็นที่ที่ใครๆหลายคนปรามาสดูถูกเหยียดหยามว่าเขาคือแข้งที่ล้มเหลวไม่เป็นท่าและนี่ครับก็อาจจะเป็นโอกาสที่ดีของแวร์เนอร์หรือเปล่าที่จะได้พิสูจน์ตัวเองอีกครั้งว่าเขามีดีพอกับฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษอนาคตของเขาจะเป็นอย่างไรณวันนี้เราอาจจะยังไม่รู้แต่เวลาอีกหกเดือนจะเป็นบทพิสูจน์ผลงานของแวร์เนอร์เองครับแล้วเพื่อนๆล่ะครับคิดเห็นอย่างไรกับการที่ท็อตแนมฮอสเปอร์ไปเอากองหน้าที่เคยล้มเหลวกับเชลซีมาร่วมทัพคิดว่าจะประสบความสำเร็จไหมหรือคิดว่าจะแป๊กเหมือนเดิมลองคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันมาได้นะครับและนี่คือทั้งหมดของขอบสนาม INSIDE ในวันนี้ถ้าเพื่อนๆชอบคอนเทนต์แบบนี้ของเราหรืออยากให้เราปรับปรุงตรงไหนลองคอมเมนต์มาบอกเรากันได้ครับและครั้งหน้าจะเป็นเรื่องอะไรติดตามกันง่ายๆครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราและทีมงานขอบสนามทุกท่านครับวันนี้ผมอ๊อฟแอปต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ